เอ้ยโดนโดน
กู
เฮ้ยเฮ้ยมันโปมันโปมันโป
กับมึงกูใช้หมัดก็พอแล้ว
เรียกว่ามันโปว่ามันโป
โปรอะไรครับโปรอะไรครับผมโอ้ดูดิเด็กเกรียนโดนต่อยตายเลย รหัสมึงอะกลัวกลับแล้ว
โง่แล้วกู
ไม่ต้องเล่นมึงอะไม่ต้องเล่นมึงอะ
จะไม่ได้ตัวแล้ว
เด็กเกรียนอย่างมึงอะไม่น่าเป็น จี เอ็ม จะบอกให้มันโง่เกิน
กูจะไปตีประตู
มันเด็กบินเกลียว โอเคครับหลังจากนี้เนี่ยไอ้หน้าขาวมันเวลาผมมันทำทำคลิปกับผมเนี่ยมันจะพูดเพราะๆนะมันจะไม่บิดตังค์คนอื่นนะครับ
ไม่พูดคำหยาบพ่อ ไม่คุยเขาแม่งมึง
เฮ้ย ไอ้นี่มันเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้ต่อไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้จ้าอ่อนชิบเนี่ยมึงคิดว่ากูกูจะพูดดีกับมึงอ่ะนี่นี่นี่
เฮ้ย
ไอ้นี่กับมึงชิวๆแล้วกูได้อ่ะคืนด้วยซ้ำไอ้โง่ไอ้จ้าอ่อนด้วยตัวไอ้สัส
เฮ้ยน้องๆดูมันเหลี่ยมดิโอ้มึงนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องว่ะ
ไอ้ควายก่อนนี้แล้วครับไอ้โง่
กูอุตส่าห์คืนรหัสไอ้มึงเอ้า โอ้เพื่อนๆดูดิ ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หน้าขาว คลิปที่แล้วมันบอกว่ามันจะพูดดีกับผมนะ มันบอกว่ามันจะพูดดีกับผมนะหลังจากทำคลิปนั้นน่ะแต่มันก็ยังโกน ไหน
มีอะไรครับ
ไหนบอกไหนคลิปที่แล้วคุณบอกว่าคุณจะพูดดีกับผมไง
แล้วแล้วคุณเป็นอะไรครับ
แม่คลิปที่แล้วคุณบอกว่าคุณจะพูดดีกับผมแล้วแล้วคุณแล้วคุณหักแล้ว
แล้ว อะไรอะไรนี่นี่อะไร
แล้วคุณหักหลังผมทำไมครับผมถามแค่นี้
แหละ นี่ดูดูควันขโมงดูควันขโมง
โอ้ยเด็กน้อยอัดพวกไฟเช็คไอ้สัตว์
ไอ้คุยแหละแม่เดี๋ยวกูแทก สัตว์
คลิปที่แล้วคุณบอกว่าคุณจะพูดดีกับผมแล้วแล้วคุณทำไมคุณต้องหักหลังผมด้วย
แล้วคุณเป็นอะไรเหรอครับแล้วคุณเป็นอะไรครับกูอยากหลังเรื่องของกูครับมันชีวิตกูมันชีวิตกู
โอ้
สัตว์
บ้าอยู่ไหนกูถามแค่นี้กูตามโขตบสักทีเนี่ย
บ้านกูอยู่ไอ้นั่น
ที่ไหน
ราชพฤกษ์ซอยสี่
ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ซอยสี่อ่า
ราชพฤกษ์ซอยสี่เอ้ยไม่ใช่
โอเคครับคนดูจำไว้นะ
พฤกษาซอยสี่
เดี๋ยวผมจะตามไปกระทืบมันแน่นอน
พฤกษาซอยสี่เข้ามาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลี้ยวขวาปุ๊บเจอซอยสี่ปุ๊บเข้ามาตรงเข้ามามึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์
อ่า เออน้องน้อง
พฤกษานะฟังกู
ใครอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพใช่ไหม
อยู่ราชบุรีตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วในบอกแล้วราชพฤกษ์เมื่อกี้โอ้มึงมึงนี่ทรงมึงโอ้ ทรงเหลี่ยมไอ้
<laughs> ไอ้ควายกูหลอกมึงครับราชพฤกษ์พ่อมึงอะมาบ้านกูไม่ได้อยู่ราชพฤกษ์ครับไอ้โง่
โอ้ดูดิน้องมันมันไม่มันไม่ใจเลยว่ะ
พวกมึงเอ๋อกันอะ
เอางี้
แล้วมึงไปคุยแบบ
กูอะ
อืมอืม
กูมีรหัสมาขายมึง
มา ลาดไลลาดไล
รหัส GM พี บี
เยี่ยมพ่อมึงอะไปคุยกับพ่อไปไปไปเสือไปยาปัญญาอ่อนครับลาดเยี่ยมแม่มึงอะ
เอ้ามึงไม่เชื่อใช่ไหมกูอ่ะมีรหัสจี
อ่ะอ่ะ
เอ็มมาขายมึงกูขายมึงแค่ห้าร้อยก็พอ
อ่ะ จริงเปล่ามึงขายจริงเปล่า
กูขายจริงกูเป็นเป็นลูก จี เอ็ม กูมีรหัส จี เอ็ม พี บี เดี๋ยวกูจะขายมึงแค่ห้าร้อยก็พอ
มึงปัญญาอ่อนนะเสือคือแบบมึงปัญญาอ่อนน่ะ
เอามึงเข้าดิสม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 า
มันไม่ใช่อ่ะ ไม่กูกูกูเข้าดิสอยู่แล้วครับทำไมหรอไอเสือฮะ
มึงเข้ามึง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 อย่าเอ็กไอ้มากมึงเข้าดิสมาเดี๋ยวกูโชว์รหัส จี เอ็ม ให้มึงดูกูขายจริงอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูพาดิสไปเดี๋ยวเพื่อนกูไปเป็นเป็นพยานนะไอสัตว์
อ่ะได้มึงไม่เรียกเพื่อนมาเลยกูขายจริงแน่นอน
ได้ ได้ไอสัตว์นี่มันเดี๋ยวเพื่อนกูก็ทื่อมึงด้วยเดี๋ยวเพื่อนกูก็ทื่อมึงอีกคนด้วย
เย็ดไอ้เหี้ยหมาหมูนี่หว่า
หมาหมูแม่ครับกูก็เล่นได้หมดอ่ะตัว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 กูก็
แค่นี้แหละไอ้เหี้ย เย็ดตัวตัวไอ้สัตว์กูตบหัวทิ่มเลยไอ้เด็กเกรียน นี่ไงมึงดูดิไอ้เหี้ยรหัส
เฮ้ยไอ้เชี่ยเล่นเกมไอ้ฟู
จี เอ็มเมื่อกี้ นี่รหัส จี เอ็ม มึงเคยเห็นป่ะรหัส จี เอ็ม อ่ะ เออน้ำหน้าอย่างมึง
เชี่ยของจริง
น้ำหน้าอย่างมึงไม่มึงไม่ได้เป็น จี เอ็ม หรอกน้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ
เอ้ยพี่เสือพี่เสือพี่พี่เสือขายเท่าไหร่พี่เสือขายเท่าไหร่
เอาเห็นเมื่อกี้มึงอยากเรียกกูไอ้เสือเลยเรียกพี่เลยเหรอ
เอ้ยอย่าพี่ ขอพี่ผมขอร้องพี่
รหัส จี เอ็ม อ่ะมึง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 มีปัญญาซื้อป่ะรหัส
เท่าไหร่พี่ขายเท่าไหร่ผมอยากได้จริง
จี เอ็ม อ่ะ
ขายเท่าไหร่ล่ะกูถาม
ขายเท่าไหร่วะ
ห้าร้อยพี่ขอห้าร้อยเถอะขอห้าร้อย
ไอ้เหี้ยรหัสจี
ขอ
เอ็ม ราคาโอ้โหมันตีราคาไม่ได้น้องรหัสจี
ได้ป่ะพี่ถือว่าพี่น้องถือว่าพี่น้อง
เอ็ม เห็นไหมรหัส จี เอ็ม มันทำอะไรก็ได้มันเสกมือก็ได้อะ
โอ้ยขอเถอะพี่เสือ
มึง มึงไม่มึงไม่มีปัญญาซื้อหรอกกูว่า
ได้ป่ะพี่ก็ขอ
นี่มีอักบูมีอักบูอะมึงดูดิมึงดูดินี่ปืนเป็นวันอะเป็นพันวันอะไอ้เหี้ยเล่นกันตาแฉะกูบอก
ห้าร้อย ผมห้าร้อยโอนสด โอ้ยเฮ้ยปืนถาวรเป็นพันวันเลยอ่ะ
นี่บาเลตบาเลตสองกระบอกมึงดู โอ้รหัส จี เอ็ม มันเพลงอ่ะนี้แต่ กูสงสารมึงอะกูขายมึงเก้าห้าร้อยก็ได้แต่มึง
ได้ได้พี่ได้ได้
โอเคได้
เคพี่เค
แต่แต่แต่มึงเอาจริงก็เปล่ากูถามแค่เนี้ย
เอาจริงพี่ผมเอาจริงผมพร้อมโอนมาดิ
อ่าได้เดี๋ยวกูบอกแล้วบัญชี wallet นะ
ได้พี่ นี่ไงเป็นไงเยอะหลอดเกมมาแล้วโอ้ยมึงดูดินี่มึงดูเดี๋ยวกูให้ดูบาเลต
ไหน wallet
นี่บาเลตบาเลตกูบาเลตกูดิเป็นไงบาเลตกู
กู กูบอกแล้วกูลูก จี เอ็ม
โอเคโอเคลูกเกมพ่อมึงอะครับ
กูทำอะไรก็ได้ เอ้าไอ้สัตว์มึงพูดงี้ยังไงวะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมามา
มึงมึงนี่มันปีนเกลียวนี่หว่า
มามาเดี๋ยวกูเล่นโชว์ตาหนึ่งมา
เออโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
ไอ้โต้ดูไอ้โต้ดูของกูดีเว้ยโต้
โชว์ดิ
กูเป็น จี เอ็ม กูเป็น จี เอ็ม กูเป็น จี เอ็ม
โอ้โห
กูเป็น จี เอ็ม เดี๋ยวมึงดูนะนี่นะกูเองกูเอง
จีเอ็มว่า
กูมาเลย
ดูมันดูมันยิงดิดูมันยิงดิ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยเอาไอ้โง่ทำไมมันยิงมันไม่ตายวะ
เอ้า เอ้ามึงน่าจะกากอ่ะโอ้มึงไม่น่าเป็น
ขอบาเลต
จี เอ็มเลยว่ะ
กราบพ่อมึงอะกราบพ่อมึงอะครับไอ้ควายมึงมาเล่น
อ่ะพูดอย่างนี้ยังไงพูดอย่างนี้ยังไงพูดนี้ทำไมวะ
ไอ้โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับพี่ไอ้ยืนไป
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเข้าซ้อนรหัสไอ้หน้าขาวนะแล้วก็เปลี่ยนรหัสแม่งเลยนะเพื่อนๆ
เออเสือได้ยินกูไหมนะเสือ
เออได้ยินได้ยินได้ยิน
โกงร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคครับผมทำการเข้าซ้อนรหัสมันแล้ว
เฮียไม่ได้เก่งคุยเลยหรอครับกูให้หมดอ่ะกูให้หมดหนังสือแบบมาดิ
มึงไม่น่าเป็นจี
กูต้องเป็นครับกูต้องเป็นครับกูต้องเป็น
เอ็มเลยเหรอ เล่นกากขนาดนี้อย่าเป็น จี เอ็ม เถอะ
มาดิสัตว์เป็นคุยแหละกว่าจริง
โอ้โหตัว ไอ้สัตว์หัวแรกทำเป็นคุย
คุยแหละครับหัวแรกแม่มึงอะครับสองหัวเนี่ยสองหัวเป็นคุยเลยอะ
เย่ฟุกกูว่าฟุกอ่ะ เฮ้ยอะไรกูว่ามึงฟุกอ่ะกากเกินว่ะ
มึงมึงหุบปากครับยี่เสือมึงหุบปาก กูมีคนแรกครับอูซี่อะ เอ็มดูเอ้าเอ้าไอ้เจ้ไอ้เจ้ดีใจไอ้เจ้ไอ้ตู้
ไอ้ควายไอ้โง่มึงโดนกูหลอกแล้วไอ้สัตว์
เอ้าโอ้โหกู
ไม่ใช่รหัสมึงอ่ะมึงมันโง่ไอ้เหี้ย รหัสมึงอ่ะกูเอากลับแล้ว
โย่รถกู
ไม่ต้องเล่นมึงอ่ะไม่ต้องเล่นมึงอ่ะ
จะไม่ได้สวมเลย
เด็กเกรียนอย่างมึงอ่ะไม่น่าเป็น จี เอ็ม กูจะบอกให้มึงมันโง่เกิน
กูจะไปตีประตู
มึงอ่ะมึงอ่ะมันเด็กปีนเกลียวพูดจาไม่รู้เรื่อง
โอ้เนี่ยมึงดูดิ
กูไม่กูไม่ให้มึงไป จี เอ็ม หรอกแล้วแล้วก็ตังที่มึงโอนมาห้าร้อยกูก็จะเอาไปบริจาคคนอื่นดีกว่านะอยู่ที่อยู่ดีกว่าอยู่กับมึงอ่ะ
ไอ้โง่รถกูไอ้สดกูคูดาเลยสด
กูอยากได้มึงอยากได้ห้าร้อยห้าร้อยมึงคืนไหม
อยากดูดิ
มึงมาหนึ่งหนึ่งก่อกูก่อน
อุ้ย เดี๋ยวกูเรียกเพื่อนกูมาแป๊บไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอย่าเรียกเพื่อนดิวะ
เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
เอ้า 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 นี่ใครอ่ะเฮ้ยเกมเกมเพื่อนกูเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ยฮะ
ได้
มึง
ฮัลโหล
ดูมึงเกลียดกูไปดิไอ้โต้มึงดูมันเกลียดกู
ดูเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมึงโง่เกินอ่ะเล่นเล่นอย่างกากเลย
ง้อพ่อมึงอะครับไอ้สัตว์มึงเกลียดกูไปจริงไหมแม่มึงอย่านะไอ้เหี้ยมึงอย่าให้กูเจอ
ก็ครั้ง ก็ก็ครั้งที่แล้วมึงก็ครั้งที่แล้วคุณบอกว่าคุณจะพูดดีกับผมไงแล้วคุณหักหลังผมทำไม
เอ้า มึงจะ เอางี้มึงจะหลุดมาแถวกรุงเทพไอ้สัตว์ถ้าหลุดมาแถวกรุงเทพมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยเสือมึงจำปากไว้แม่เย็ด
เย้ โอ้ย
เจอกูแน่
เจอกูแล้ว
มึงโหดจังวะ
มึงรู้เลยเดี๋ยวมึงได้เหลือ
โอ้มึงนี่กระจอกว่ะเลือกเพื่อนมาด่ากูมึงมันกากจังวะเรียกเพื่อนนี่หว่าหมาหมูนี่หว่า
กูเลยครับ มึงมึงกับกูก็ตัวตัวกันได้
เย็ดเอาอย่างงี้มามึงมาหนึ่งหนึ่งพีพีกับกูดีกว่าถ้ามึงชนะกูได้กูให้รหัสมึงกลับเลย
มึงดูเพื่อนกูด้วยไปมึงเดี๋ยวดีๆหน่อย ได้
กูให้ห้าร้อยมึงกลับเลยถ้ามึงชนะกูได้เด็
มาดิจัด ได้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 
โอเคครับผมนะใครที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยก็เซิร์ฟนี้เนี่ยมีปืนเยอะแยะให้เล่นเลยนะครับนี่ของเยอะแยะให้เล่นเลยนะนี่ก็ก็ปืนมันมีตามนี้เลยนะน้องๆเห็นไหมมีปืนโคตรเยอะเลยนะนี่ใครที่อยากมาเล่นก็ตามมาได้เลยนะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าจะเจอของเกรียนเนี่ยเซิร์ฟนี้ไม่มีของเกรียนนะครับนะนี่เล่นกันสบายใจได้เลยนะนี่ของเกรียนมีเฉพาะ จี เอ็ม แล้วก็ผมนะแต่น้องๆไม่ต้องกลัวพี่เกรียนหรอกนะว่าพี่นิสัยดีอยู่แล้ว คุณใช้สไนผมใช้มีดใช่ไหม
ได้ใช่ใช่ครับใช่
โอเคถ้าผมแล้วแล้วถ้าผมชนะคุณได้ล่ะ
ชนะผมได้ผมให้คุณพันหนึ่ง
จริงเปล่า
จริงจริงไม่บิดรอบนี้ไม่บิดสาบาน
ได้
มากดกดกด
แป๊บหนึ่งดูไว้ในเพื่อนมึงเพื่อนมึงอ่ะดูเอาไว้เป็นพยานกับมึงกับกูใช้หมัดก็พอแล้ว
เอมา ไอ้ยี่ตอมงดูกู เอ้ยโดนโดนเอ้าเฮ้ย
กู
เฮ้ยเฮ้ยมันโปมันโปมันโป
กับมึงกูใช้หมัดก็พอแล้ว
เรียกว่ามันโปว่ามันโป
โปรอะไรครับโปรอะไรครับผมโอ้ดูดิเด็กเกรียนโดนต่อยตายเลยอย่างโง่เลยว่ะ
ว่ามันโปอ่ะเอาปะว่ามันโปอ่ะไอ้เหี้ยโตอ่ะปะ
อย่างโง่เลยอ่ะโดนต่อยตายว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิเฮียกู
<laughs>
เฮ้ย โอ้ยเหยียดแม่กูไม่ไม่ได้เก่งเว้ย
เฮ้ยกูถามจริงมึงใช้ปืนทำไมวะกูใช้หมัดก็พอแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวมึงดูกูนะมึงดูกูนะ
อย่างมึงอะ อย่างมึงอะกูใช้หมัดก็พอแล้ว
มาดิครับ นี่ไง
<laughs> อย่าเกรียนเหรออย่าเกรียนเหรอ
นี่ไงเฮ้ย มันเกลียนอย่างวะอุ้ย
อะไร
โกงปะวะเฮ้ยมันใช้โปรปะวะ
ว่ามันโป ว่ามันโปชัวร์เฮียอย่าไปเชื่อมันไอ้เฮียโตไอ้เฮียแมงโป
โปอะไรมึงโปอะไรมึงโปอะไรกูไม่ได้จะโปไอ้น้องเอ้ยกูโปตรงไหนวะ
กูว่ามันโปชัวร์กูว่ามันโปชัวร์ไอ้เฮียน่ะ
กูว่างั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยแม่เย็ด โอ้ยเฮ้ยกูจะตาย
มันยังมันมันเอ๋อจังวะเพื่อนๆ
เฮ้ย กูว่ากูว่าเขากูว่าเขาเก่งแล้วมึงอะกากปะเนี่ยไอ้เหี้ยพากูมาเสียหน้า
เอาเย็ดโตเอา
ฝากกูมา
ไอ้เหี้ย
เอาเย็ดแมว ไอ้เย็ดแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูไปเข้าค่ายเหี้ยเสือได้ไงอ่ะ
มึงก็ยิงเขาให้ได้ดิเหี้ย
ไอ้
โอ้ยเหี้ยเพื่อนกูนี่แม่งนกสองหัวในสัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกูเหี้ยเดี๋ยวกูรอกูไปบ้านมันก่อนเดี๋ยววันนี้กูไปต่อยหน้าแม่งให้ด้วย มาเด มาเดมาเด
อะไรมึงจะยิงไม่โดนไอ้โง่ไอ้สัตว์โง่
มาเดเอ้ย มาเด
อะไรเบิดดูดู
เอ้ยเอ้ยมันระเบิดไม่ตาย
มันโง่เลยมันยิงได้ยิงไม่โดนดิวะ
เฮ้ย
ยิงไม่โดนดิวะโอ้ดูดิเล่นมึงเล่นเป็นไหมกูถามจริงอะ
เฮ้ย เอ้ยเอาเอาไอ้เหี้ยเสือว่ามันโปรอ่ะ เฮ้ยมันมันไม่ตายอ่ะ แม่เย็นไอ้เหี้ยนี่โปกู
เขาเก่งหรือมึงกากเนี่ยไอ้เหี้ยมึงพากูมาเนี่ย
เฮ้ยนี่มันไม่ตายอ่ะเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยมึงพากูมาเสียหน้าเนี่ยโหพี่เสือแม่งเก่งว่ะกูไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้เหี้ย
ยี่แม่งกูอยากดูกูก่อนมึงจะโตเดี๋ยวมึงเจอ
อย่าลืมนะพันหนึ่งถ้ากูชนะมึงได้เดี๋ยวพันหนึ่งนะ
เหี้ย ได้ได้ได้
ตานี้วัดกันเลยนะ
ได้จัดไปจัดไปจัดไป
ปืนอักนะวัดกันเลยนะ
มาดิครับ
โอ้โอ้
ไม่ได้เก่งกูบอกเลยไม่ได้เก่งกูบอกเลยไม่ได้เก่งกูบอกเลยไม่ได้เก่ง
ทำไม กากเกินอะปืน ปืนมันพังเปล่าเพื่อนๆปืนมันพังเปล่าวะ
ปืนกูไม่ได้ฟังครับปืนกูไม่ได้ฟังใช่ไหมโตใช่ไหม
อย่างกากเลยว่ะ
แน่นอน
มึงอยู่ข้างกูใช่ไหมเพื่อน
ดูว่าเขาใช้โปรเปล่าเขาใช้โปรหรือเปล่าเออมึงลองยิงดิเขาใช้โปรหรือเปล่า
เออ
โอ้สะบัดเมาก็ headshot แล้วโอ้อย่างกาก
กูไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่โปกูชัวร์เลยไอ้เหี้ยนี่โป
ว่าเขาโปรแน่เลยเขาโปรหรือมึงกระจอกเนี่ยเขาโปรหรือมึงกระจอกไอ้สัตว์
ชัวร์ไอ้เหี้ยนี่โป เอากระจอกพ่อมึงอะครับไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู
เอามึงก็ยิงเขาให้ได้ดิเหี้ยสองเกมแล้ว
ได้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  เย็ดแม่เดี๋ยวมึงเจอหมัดสองคมแน่เหี้ยเสือไอ้สัตว์ เฮ้ย ปึ๊บ ไม่ได้เก่งครับไม่ได้เก่งไอ้กูบอกเลย
โอ้ โหกูว่าพี่เสือเก่งแล้วมึงกระจอกแล้วกูว่า
ไม่ไม่ใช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 ่ไอ้เหี้ยโตอย่าพูดมาก
กากเกินว่ะ
มึงมึงมึงยิงมึงยิงเขาให้ดูตัวหนึ่งดิเอาดิ
อย่าพูดมาก อย่าพูดมากไอ้เหี้ยโตอย่าพูดมากควายอย่าพูดมาก
เอ้า
ไม่เจอ
กูหาว่ากูโปเอามึงเอามายิงกูดิมึงยิงกูเห็นไหมมึงยิงกูดิมึงก็ยิงมึงก็ยังยิงกูตายเห็นไหม
โอ้
กูอันนี้กูตัวนี้กูให้มึงอ่ะ
โต
มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน
โต ใครเป็นราชาไว้เพื่อนใครเป็นราชาบีบีวะ
ไอ้หน้าขาวอยู่แล้วมันต้องไอ้หน้า
ตัวนี้ ตตา ตัวนี้กูให้มึงอ่ะกูให้มึงลองดูว่ามึงยิงกูตายเปล่า
ทำไมยี่เสือมันกระโหลกอย่างว่า
มึงมาดิมึงมาดิ มาเดี๋ยวมาดิน้อง ไหนอยู่ไหน เอ้าหัวแตกเอ้ามันกากจังวะ
กูว่าพี่เสือเป็นราชาดีกว่าเฮีย
หัว มันกากเกินแล้วยิงหัวก็ตายแล้วอ่ะ
ไม่เว้ยคือคือคือเสือไม่ได้เก่ง เยี่ยยี่เยี่ยเสือไม่ได้เก่งครับไอ้โง่เนี่ย
เออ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 จะกรูจะกรู
เย็ดแม่มึงอยากจุกกูจุกกูพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์
จะกรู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 
มึงกดมันดิเพื่อนกดเลย
เออเดี๋ยวกูวิ่งก็กดมันเลยแล้วกัน
แม่งไม่ได้เก่งหรอก
กูกดเลยนะโตกูกดเลยนะ
กดเลย
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะเนี่ยไอ้สัตว์โดนกูไปดิ
เออมันต้องงี้หน้าขาวกูอ่ะโนหนึ่ง
เย็ดแม่
ไอ้โต้มึงบอกไปดิใครเป็นราชาวะ
เอ้ย โอ้
โอ้ไอหน้าขาวของกูอยู่แล้ว
ยิง ยิงได้ยิงได้ตัวเดียวทำเป็นคุยว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมทำไมกูมันโหดจังวะไอ้เหี้ยคนดูไอ้เหี้ยเสือทั้งหลายนะครับ กูอะมันโนหนึ่ง
เอ้าเฮ้ยมันใช้โปรป่าวะ
พันหนึ่ง เอามาพันหนึ่งพันหนึ่งเมื่อกี้บอกให้ผมพันหนึ่งเอามา งอมาดิพันหนึ่งอ่ะ มึงเอามาดิพันหนึ่งอ่ะเอาไหนมึงตามมันหน้าข่าวดิพันหนึ่งเอามาดิ พันหนึ่งอ่ะไหนพันหนึ่ง
มาดูบ้านพ่อมึงครับกูบิดแล้วครับไอ้โง่ไอ้ควายเหี้ยเสือไอ้กระโหลกไอ้ควายโง่ไอ้ยอนยอนเดี๋ยวไฟเลยไอ้โง่ไอ้เหี้ยโซ่ด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู
อ้าวเว้ยโอ้น้องดูดิมันบิดตังค์ของผม
เอ้า
เอ้ยตัว
แม่งกระจอกนี่หว่ามันหนีไปแล้ว
เอ้ยเพื่อนเพื่อนมึงว่าไงวะเพื่อนเองไปไหนวะไอ้น้อง